ไซโคพาธที่เราเจอในชีวิตจริงนะคะ คนที่เก่งในการเข้าใจและก็การอ่านพฤติกรรมของเราได้อย่างแม่นยำเขาสามารถมองทะลุถึงบุคลิกและก็จุดอ่อนของเราจนทำให้หลายครั้งค่ะเรากลายเป็นเหยื่อโดยที่ไม่รู้ตัว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับไซโคพาธในบุคลิกที่แตกต่างกันออกไป ผ่านแนวคิดของสีนะคะ มีทั้งหมด สี่ สีที่เขียนโดยโทมัสเอริสันเขาได้อธิบายเอาไว้ว่า แต่ละสีจะสะท้อนถึงบุคลิกที่คนส่วนใหญ่มีอยู่ และไซโคพาธจะนำจุดแข็งและจุดอ่อนในบุคลิกเหล่านี้มาใช้เพื่อควบคุมเราได้ยังไง ก็คือจะมีคนสีแดง สีเหลือง สีเขียว และก็สีน้ำเงินสำหรับบุคลิกของคนสีแดงก็จะมีความเป็นผู้นำ มีความมั่นใจและก็ทะเยอทะยาน คนที่มีบุคลิกสีแดงนะคะจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูง แล้วเขาก็จะมีความมั่นใจในตัวเอง รวมถึงมีเป้าหมายที่ชัดเจน หากเป็นไซโคพาธสีแดงจะใช้ลักษณะนี้เป็นเครื่องมือในการควบคุมคนอื่น พวกเขาจะสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่แข็งแกร่งให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนที่มีอำนาจ และก็สามารถให้คำแนะนำที่ดีที่สุดได้ อย่างเช่นการใช้คำพูดที่ดูมั่นใจ ดูเหมือนกับว่ารู้ดีทุกเรื่อง แล้วเขาก็จะใช้ความมั่นใจนี้แหละค่ะ ดึงดูดให้คนมาชื่นชม และก็เชื่อถือโดยที่ไม่ต้องสงสัยว่าที่เขาพูดนั้นจริงหรือไม่ แล้วทำไมไซโคพาธสีแดงถึงเข้าใจคนง่ายขนาดนั้น ไซโคพาธสีแดงเข้าใจว่าคนที่อยู่รอบตัวเขาต้องการความมั่นใจ ต้องการผู้นำที่ชัดเจน เขาจะใช้โอกาสนี้แหละค่ะเล่นบทบาทที่คนทุกคนต้องพึ่งพา เหมือนกับว่าเรากำลังเดินตามผู้นำที่ไม่เคยผิดพลาดทำให้เขาเข้าไปจัดการและก็ควบคุมเราได้โดยง่าย ลองนึกถึงหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่เป็นคนที่มั่นใจและก็ชอบเป็นผู้นำ เขามักจะมีท่าทีที่จริงจัง และก็พูดจาด้วยความหนักแน่น เหมือนกับว่าเขารู้ทุกเรื่อง แต่จริง ๆ แล้วนะคะเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้ทั้งหมด เขาแค่ใช้การพูดอย่างมั่นใจให้ดูเหมือนกับว่าเขารู้ดีที่สุด อย่างเช่น เมื่อประชุมเขาก็จะเสนอความคิดที่เขาอยากจะให้ทุกคนยอมรับ และถ้าหากว่าใครคิดต่างนะคะ เขาก็จะพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า บอกว่านั่นน่ะมันไม่ work หรอก หรืออาจจะบอกว่าเชื่อฉันเถอะ ฉันเคยทำแบบนี้มาก่อน ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าความคิดของเขาน่าจะถูกต้อง แล้วก็ยอมทำตามอย่างไม่รู้ตัว ถ้ามีแฟนหรือว่าคนในครอบครัวที่เป็นไซโคพาธสีแดงนะคะความสัมพันธ์ก็อาจจะมีความซับซ้อน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าถูกควบคุมตลอดเวลา คนสีแดงมักจะมีบุคลิกเป็นผู้นำและก็ชอบควบคุมสถานการณ์ เขาจะใช้ความมั่นใจและก็ความเด็ดขาดเป็นเครื่องมือในการควบคุมคนอื่น ตัวอย่างสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือการตัดสินใจทุกอย่างจะต้องขึ้นอยู่กับเขา สมมติว่าคุณมีแฟนที่เป็นไซโคพาธสีแดงค่ะ เวลาทำอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อย อย่างเช่น จะไปกินข้าวร้านไหนไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปซื้ออะไร เขาจะต้องเป็นคนตัดสินใจเสมอเลยนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขารู้ดีที่สุด อย่างเช่น ร้านนี้มันไม่ดีหรอกไปกินร้านที่ฉันแนะนำดีกว่า หรือว่าเชื่อฉันสิ ฉันรู้ว่าสิ่งนี้ดีกับเรา เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำตาม สิ่งที่คุณเลือกจะเป็นความผิดพลาดหรือว่าไม่ดีพอ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ จะต้องตามเขา เพราะเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพึ่งพาการตัดสินใจของเขาไปโดยปริยาย ตัวอย่างที่สองก็คือการใช้คำพูดกดดันและก็ดูถูกเมื่อคุณทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเขา ในกรณีของคนในครอบครัวนะคะ ก็อย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าพี่น้องก็ตามที่เป็นไซโคพาธสีแดง พวกเขามักจะใช้คำพูดกดดันคุณ หรือแม้กระทั่งดูถูก ถ้าหากว่าคุณทำอะไรไม่ถูกใจหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เขาคาดหวังนะคะ แล้วนอกจากนี้เขาอาจจะแสดงความไม่พอใจด้วยการเงียบ ไม่พูดกับคุณเมื่อคุณทำอะไรที่ขัดใจเขา ต่อมาตัวอย่างที่สามก็คือการคาดหวังสูง แล้วก็การบงการเป้าหมายในชีวิต ถ้าหากแฟนหรือว่าคนในครอบครัวของคุณเป็นไซโคพาธสีแดง เขาอาจจะมีความคาดหวังที่สูงต่อคุณ และก็พยายามบงการเส้นทางชีวิตของคุณ อย่างเช่น ถ้าเขาคิดว่าอาชีพนี้ดี เขาจะพยายามผลักดันให้คุณทำตาม โดยอ้างว่าฉันรู้ว่าอาชีพเนี้ยจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีได้ และก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำตาม เขาจะผิดหวังในตัวคุณ เขาจะใช้คำพูดในเชิงที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าทำให้เขาผิดหวังหรือว่าไม่เคารพในความคิดของเขา อย่างเช่น เธอไม่เคยฟังคำแนะนำของฉันเลย หรืออาจจะบอกว่าฉันก็อยากจะให้เธอได้ดี แต่ถ้าเธอไม่ทำตามฉันก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าต้องใช้ชีวิตตามความคาดหวังของเขา เพื่อให้เขารู้สึกภูมิใจและก็พอใจ ซึ่งทำให้คุณเสียความเป็นตัวของตัวเองไปทีละเล็กทีละน้อย ต่อมาตัวอย่างข้อที่สี่ก็คือความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ และก็ความหึงหวงไซโคพาธสีแดงที่เป็นแฟนมักจะมีลักษณะของการหวงแหนและก็คุมขังทางจิตใจ อย่างเช่นเขาจะคอยถามว่าคุณไปไหนทำอะไรทำกับใคร แล้วก็ถ้าเขาเห็นว่าคุณมีเรื่องต่างเพศ เขาก็อาจจะพูดในเชิงที่ทำให้คุณรู้สึกผิด เขาจะใช้ความหึงหวงเป็นเครื่องมือที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องปิดกั้นตัวเองจากคนอื่น และก็ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องอยู่ใกล้เขาตลอดเวลา นอกจากนี้นะคะ เขาอาจจะพยายามทำให้คุณห่างจากเพื่อน หรือว่าคนในครอบครัวด้วยการพูดเชิงลบเกี่ยวกับคนเหล่านั้นทำให้คุณเริ่มเชื่อฟัง แล้วก็ปิดกั้นคนอื่นออกไป โดยที่คุณก็ไม่ทันรู้ตัวว่าคุณกำลังถูกควบคุมอยู่ทำให้เห็นว่าไซโคพาธสีแดงมีวิธีใช้ความมั่นใจและก็อำนาจในตัวเองเป็นเครื่องมือในการควบคุมคนใกล้ตัว ความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้มักจะทำให้เรารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง และก็เหมือนกับว่าต้องทำตามความต้องการของเขาอยู่เสมอ ต่อมาไซโคพาธสีเหลืองนะคะก็จะเป็นนักสื่อสารเป็นคนที่มีเสน่ห์และก็มองโลกในแง่ดี คนสีเหลืองจะเป็นคนที่สนุกสนาน รักการพูดคุย แล้วก็เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ถ้าเป็นไซโคพาธสีเหลืองจะใช้ความสามารถในการเข้าสังคมและเสน่ห์ของเขาทำให้คนรู้สึกสนุกสนาน เขาสามารถปรับตัวให้เข้ากับใครก็ได้ เขาจะทำให้คนรอบตัวรู้สึกพิเศษ แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนแท้ แต่แท้ที่จริงแล้วเขาแค่ใช้เสน่ห์ของตัวเอง เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และก็นำพาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่เขาต้องการ แล้วทำไมไซโคพาธสีเหลืองถึงเก่งในการอ่านใจคน ไซโคพาธสีนี้นะคะมักจะรู้ดีว่าคนที่ชอบการสื่อสาร และก็มองโลกในแง่ดี มักจะตกหลุมรักในคำชม และก็ความสนุกสนาน เขาจะใช้สิ่งเหล่านี้มาสร้างความผูกพันจนเรารู้สึกเหมือนกับว่ามีเพื่อนที่เข้าใจเราทุกเรื่อง เราจะรู้สึกผ่อนคลาย และก็เปิดเผยความลับต่างๆกับเขา จนกระทั่งเขาเริ่มใช้ความลับเหล่านั้น ในการควบคุมเรา ไซโคพาธสีเหลืองเป็นคนที่ดูเป็นมิตร มีเสน่ห์ และก็ชอบสร้างความสนุกสนานนะคะทำให้คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลาย ตัวอย่างเช่น เมื่อเข้ามารู้จักกับใครใหม่ๆ เขาจะทำให้คนอื่นรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนสนิทในทันที และพอได้สนิทเขาก็จะเริ่มขอความช่วยเหลือ หรือว่าขอความร่วมมือที่เรามักจะรู้สึกเกรงใจที่จะปฏิเสธนั่นเอง เขาจะมาพูดคุยกับคุณทุกวัน ชวนคุณไปกินข้าวไปเที่ยวจนคุณรู้สึกเหมือนกับมีเพื่อนที่เข้าใจและสนุกไปด้วยกัน แต่เมื่อสนิทแล้วนะคะเขาจะเริ่มขอยืมเงิน บอกว่าเดี๋ยวจะคืนแน่นอน หรือว่าขอให้คุณช่วยทำงานบางอย่างให้กับเขา เขาทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ และเราเองก็รู้สึกเกรงใจที่จะปฏิเสธเขานั่นเอง ชีวิตประจำวันอาจจะดูสนุกและก็มีชีวิตชีวา เพราะว่าเขามักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ สามารถเข้ากับคนได้ง่าย และก็มีความสามารถในการทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี แต่เบื้องหลังก็คือเขากลับมีวิธีในการใช้เสน่ห์ และก็ใช้ความเป็นมิตรตรงนี้ล่ะค่ะในการมาควบคุมคน ตัวอย่างที่หนึ่งก็คือใช้เสน่ห์ในการสร้างความผูกพันเพื่อควบคุม สมมติว่าแฟนของคุณเป็นไซโคพาธสีเหลืองใช่ไหมคะ เขาจะทำตัวให้ดูน่าสนใจและก็น่ารักเสมอชวนคุยชวนหัวเราะ และก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเขาจะเริ่มใช้เสน่ห์และก็ใช้คำพูดหวานๆเพื่อให้คุณพึ่งพาเขาอย่างเช่น เขาอาจจะพูดว่าเธอนี่โชคดีนะที่มีฉันน่ะ ฉันทำให้ชีวิตของเธอดูมีสีสันขึ้นมากเลย หรืออาจจะบอกว่าถ้าฉันไม่อยู่ชีวิตของเธอก็น่าจะเหงาแน่นอน มันจะทำให้คุณ เริ่มรู้สึกว่าชีวิตนี้จะขาดเขาไปไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆพึ่งพาเขามากขึ้น ต่อมาตัวอย่างที่สองก็คือการใช้คำพูดหวานๆและก็คำชมเพื่อลดความระแวงที่เป็นคนในครอบครัวก็อาจจะใช้คำพูดหวานๆเพื่อให้คุณรู้สึกดี แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกไว้ใจเขาอยู่บ้าง แต่เขาจะพูดจาน่ารักชมเชยคุณ จนทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคือคนที่หวังดีกับคุณจริงๆ เมื่อเขาสร้างความเชื่อถือ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกดีมากพอนะคะ คุณก็จะเริ่มหลงเชื่อแล้วก็เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวหรือว่าความลับกับเขามากขึ้น ซึ่งเขาอาจจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นมาเป็นเครื่องมือในการควบคุมคุณต่อไป ต่อมาตัวอย่างที่สามก็คือการใช้ความรู้สึกผูกพันเพื่อขอความช่วยเหลือ สมมุติว่าแฟนของคุณมีลักษณะเป็นไซโคพาธสีเหลือง เขาอาจจะเริ่มใช้ความเป็นมิตรตรงนี้แหละค่ะเพื่อขอความช่วยเหลือจากคุณอย่างเช่นการยืมเงิน หรือว่าให้คุณทำงานบางอย่างให้ โดยที่เขาอาจจะใช้เสน่ห์ทำให้คุณรู้สึกเกรงใจเกินกว่าที่จะปฏิเสธ อย่างเช่น อาจจะพูดว่าเธอเป็นคนเดียวที่ฉันไว้ใจมากที่สุดเลยนะ พอคุณช่วยไปครั้งหนึ่งแล้ว เขาก็จะใช้คำพูดแบบนี้ขอให้คุณช่วยซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นภาระที่คุณต้องช่วยเขาเรื่อยๆ ต่อมาตัวอย่างที่สี่ก็คือการดึงความสนใจ และก็ทำให้คนอื่นอิจฉานะคะไซโคพาธสีเหลืองมักจะมีทักษะในการทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจหรือว่าเป็นคนสำคัญ โดยอาจจะใช้เทคนิคในการสร้างความอิจฉา อย่างเช่น การพูดถึงเพื่อนต่างเพศที่สนิทสนมกับเขา หรือว่าพูดในเชิงว่ามีคนอื่นที่ชอบฉันนะ แต่ฉันเลือกเธอทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ และก็ต้องพยายามเป็นคนที่เขาพอใจ เขาจะใช้การดึงดูดความสนใจนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนพิเศษ และคุณต้องพยายามเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขาทำให้คุณไม่กล้าที่จะทำอะไรขัดใจเขานั่นเอง ต่อมาตัวอย่างที่ห้าก็คือการใช้เสน่ห์ในการบงการ และก็บังคับอย่างอ่อนโยน ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีพ่อแม่ที่เป็นไซโคพาธสีเหลือง เขาจะไม่ใช่คนที่ดุหรือว่าบังคับแบบตรงไปตรงมา แต่จะใช้เสน่ห์และก็คำพูดอ่อนหวาน เพื่อทำให้คุณทำตามที่เขาต้องการ ถ้าลูกไปทำงานในสายนี้นะ พ่อแม่จะต้องภูมิใจมากๆแน่เลย หรือว่าถ้าลูกเลือกทำตามที่พ่อแม่แนะนำครอบครัวของเราก็คงจะมีความสุขมากๆ คำพูดเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเขาหวังดีกับคุณ และก็อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วมันเป็นการบังคับที่ทำให้คุณต้องเดินตามเส้นทางที่เขากำหนดไว้ให้นั่นเอง การมีไซโคพาธสีเหลืองในครอบครัวหรือว่าแฟนนะคะ อาจจะดูเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่สนุกและก็น่ารัก แต่เมื่อมองลึกลงไป เราอาจจะพบว่าเขาใช้เสน่ห์ในการควบคุมและก็บังคับให้เราเดินตามความต้องการของเขา การสังเกตและก็มีขอบเขตที่ชัดเจนในการรับมือก็จะช่วยให้เราป้องกันตัวเองจากการตกเป็นเหยื่อของการควบคุมอารมณ์และก็คำพูด แต่จริงๆแล้วเปรียบเสมือนกับกุหลาบซ่อนนะต่อมาแบบที่สามก็คือสีเขียวจะเป็นคนที่รักความสงบใส่ใจและก็มีความอดทนไซโคพาธสีเขียวนะคะจะดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่สามารถเข้าใจและก็ให้คำปรึกษาได้เป็นอย่างดี พวกเขาจะสร้างภาพลักษณ์ของคนที่ใส่ใจทุกอย่างค่ะ จนเราเริ่มคิดว่าเขาจะต้องเป็นคนที่เข้าใจเราที่สุด ทั้งๆที่เขากำลังเตรียมแผนในการจัดการเราอยู่เบื้องหลังนั่นเอง แล้วทำไมไซโคพาธสีเขียวถึงใช้ความสงบในการควบคุมคนอื่นได้ดี เขารู้ว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ใกล้ชิดเขาจะมองหาความสงบ แล้วก็อยากจะให้คนรับฟัง เขาจะใช้โอกาสนี้ล่ะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์แล้วก็รับรู้ข้อมูลจากเราอย่างไม่ต้องสงสัยเลย พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราพึ่งพาเขาได้ เราก็จะไม่รู้ตัวว่าเขากำลังจัดการเรา โดยการให้เราเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาต้องการ และก็นำมาใช้ในการควบคุมเราในท้ายที่สุด ไซโคพาธสีเขียวก็จะดูเป็นคนที่เงียบขรึมใส่ใจ และก็มักจะฟังคนอื่นมากกว่าพูด เขาจะใช้การฟังในการใส่ใจเพื่อสร้างความไว้ใจ และก็มักจะใช้ข้อมูลที่ได้รับมาเพื่อใช้ในการควบคุมเหยื่อ อย่างเช่น เขาอาจจะฟังปัญหาของคุณทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เข้าใจทุกอย่าง และเมื่อเขาได้ข้อมูลจากคุณแล้วนะคะ เขาก็อาจจะเริ่มพูดถึงปัญหาของเขาบ้าง เพื่อสร้างสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องตอบแทนเขาด้วยการช่วยเหลือในเรื่องของเขา ตัวอย่างเช่น สมมตินะคะว่าถ้าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่มักจะฟังคุณพูดทุกเรื่อง แล้วก็ให้กำลังใจคุณทุกครั้งเวลาที่คุณมีปัญหา จนคุณรู้สึกไว้ใจเขามาก แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะพูดให้คุณช่วยเขาเรื่องบางอย่างที่เกินกำลัง อย่างเช่นฝากให้คุณช่วยงานของเขา เพราะว่าเขาทำไม่ทัน แล้วก็พอคุณช่วย เขาก็อาจจะใช้การขอความช่วยเหลือจากคุณบ่อยๆมากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นว่าเขาควบคุมเวลาของคุณไปโดยที่คุณก็ไม่ทันสังเกตนั่นเอง แล้วถ้าแฟนหรือว่าคนในครอบครัวของคุณเป็นไซโคพาธสีเขียวนะคะ เขาจะใช้ความใจเย็นและก็การใส่ใจเพื่อควบคุมคุณ เขามักจะทำตัวเหมือนกับว่าเป็นที่พึ่งในการรับฟังและก็เข้าใจปัญหาของคุณได้เป็นอย่างดีทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนเดียวที่ไว้ใจได้ แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ เขาใช้ความผูกพันทางอารมณ์นี้แหละค่ะ เพื่อทำให้คุณรู้สึกพึ่งพาเขามากขึ้นเรื่อยๆ เขาจะใช้การเงียบหรือว่าการแสดงออกถึงความผิดหวัง เมื่อคุณไม่ทำตามเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกผิด แล้วก็ต้องยอมทำตามเพื่อรักษาความสัมพันธ์ นอกจากนี้นะคะ เขามักจะสร้างความรู้สึกว่าเขาเสียสละทุกอย่างเพื่อคุณ จนทำให้คุณรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ แล้วก็รู้สึกว่าจะต้องตอบแทนด้วยการทำตามที่เขาต้องการ ต่อมาแบบสุดท้ายก็คือสีน้ำเงินนะคะ เขาก็จะเป็นนักวิเคราะห์ เป็นคนที่รักความสมบูรณ์แบบ แล้วก็เป็นคนที่ระมัดระวังตัว คนสีนี้เขาจะมีความละเอียดรอบคอบ และก็มักจะมีมาตรฐานสูงในการใช้ชีวิตนะคะ ถ้าหากว่าเป็นไซโคพาธสีน้ำเงิน เขาจะใช้ความละเอียด และก็ความเป็นนักวิเคราะห์นี่แหละค่ะ เพื่อหาจุดอ่อนของคนอื่น พวกเขาจะใช้ข้อมูลที่เก็บจากการสังเกตอย่างรอบคอบ เพื่อหาวิธีในการควบคุมคนอื่นอย่างแนบเนียน คนสีน้ำเงินจะให้ภาพลักษณ์ของคนที่มีความรู้ และก็มีความคิดที่เป็นระบบ ทำให้คนอื่นมักจะเชื่อว่าเขารู้ดีที่สุด และก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เสมอ แล้วทำไมไซโคพาธสีน้ำเงินถึงเก่งในการวิเคราะห์คน ก็เพราะว่าเขาสามารถสังเกตและก็เข้าใจพฤติกรรมของคนรอบตัวได้อย่างละเอียดมากเลยค่ะ เขาจะใช้ข้อมูลที่ได้จากการสังเกตมาตัดสินใจ และก็วางแผนที่จะควบคุมเราทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จนเรารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาพูดและก็แนะนำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาแค่กำลังเล่นกับจิตวิทยาของเรา เพื่อให้เราอยู่ในเงื่อนไขที่เขากำหนด ไซโคพาธสีน้ำเงินนะคะ ดูจะเป็นเหมือนกับคนที่ละเอียดรอบคอบ และก็ดูเหมือนกับว่ามีความรู้ดี เขาจะใช้ภาพลักษณ์ของความฉลาด และก็การวิเคราะห์อย่างรอบคอบนี่แหละค่ะ เพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองอาจจะไม่ได้รอบคอบพอ อย่างเช่น เขาจะคอยตรวจงานของคุณ แล้วก็ชี้จุดที่เขาเห็นว่าคุณพลาดไป ทำให้คุณเริ่มไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างที่คุณทำผิดพลาด และจำเป็นต้องพึ่งพาเขาในการแก้ไขนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น สมมติว่าคุณมีเพื่อนที่มักจะคอยวิจารณ์งานของคุณแบบเล็กๆน้อยๆก็ตาม เขามักจะบอกว่าถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะทำให้มันดีกว่านี้ หรือว่านี่คุณยังไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดมากพอหรอ พูดประมาณนี้ค่ะ แล้วเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรก็ไม่ดีพอ เขาก็จะเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือหรือว่าแนะนำนะคะ จนคุณเริ่มพึ่งพาเขามากขึ้นเรื่อยๆ และก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณขาดเขาไม่ได้นั่นเอง แล้วถ้าคนแต่ละสีต้องการจะหลอกเอาเงินของคุณ เขาจะทำยังไงสำหรับคนสีแดงนะคะ ถ้าคนสีแดงที่เป็นไซโคพาธต้องการหลอกเอาเงิน เขาจะใช้ความมั่นใจและก็ความเป็นผู้นำในการสร้างความเชื่อมั่นทำให้คุณรู้สึกว่าการให้เงินเขาเป็นการตัดสินใจที่มั่นคง แล้วก็ไม่มีความเสี่ยง เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณควรเชื่อเขา เพราะว่าเขามีอำนาจในการตัดสินใจ และก็รู้ดีที่สุด ตัวอย่างคำพูดที่เขาอาจจะใช้นะคะก็มีดังนี้ ข้อหนึ่งก็คือสร้างความมั่นใจ และก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเขารู้ดีทุกอย่าง อย่างเช่น เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร การให้เงินฉันในครั้งนี้ไม่มีผิดพลาดแน่นอน หรืออาจจะบอกว่าฉันทำการบ้านมาแล้ว รู้ทุกอย่างอย่างละเอียด เธอแค่ต้องฟังฉัน แล้วจะไม่ต้องกังวลอะไร หรืออาจจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันเชี่ยวชาญ เชื่อฉันได้เลยว่ามันจะต้องสำเร็จแน่นอน สอง ก็คือทำให้รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ไม่ควรพลาด นี่เป็นโอกาสครั้งเดียวที่เธอจะได้กำไรแบบนี้ ถ้าเธอไม่ลงทุนตอนนี้ก็จะเสียดายไปทั้งชีวิต หรืออาจจะบอกว่าฉันรู้ว่าเธอไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้หรอก ฉันจะทำให้มันได้ผลอย่างแน่นอน หรืออาจจะบอกว่าโอกาสแบบนี้นะคะไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้าเธอไม่รีบตัดสินใจตอนนี้อาจจะไม่ได้มีโอกาสอีกเลย ต่อมาข้อสามก็คือทำให้รู้สึกว่าคุณจำเป็นที่ต้องเชื่อฟังเพื่อไม่ให้พลาดโอกาส อย่างเช่น ถ้าเธอไม่เชื่อใจฉัน ก็ไม่มีใครช่วยเธอได้อีกแล้วนะหรือบอกว่าฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูเสี่ยง แต่ถ้าเธอเชื่อฟังฉัน เธอจะไม่มีวันที่ผิดหวังอย่างแน่นอน หรืออาจจะบอกว่าการตัดสินใจเรื่องนี้มันอยู่ที่เธอนะ แต่ฉันยืนยันว่าจะไม่มีทางพลาดอย่างแน่นอน ต่อมาข้อสี่คือการใช้ความเป็นผู้นำแล้วก็ใช้คำพูดที่หนักแน่น เพื่อทำให้คุณเชื่อมั่น อาจจะบอกว่าฉันรับประกันได้เลยว่าการให้เงินฉันในครั้งนี้ จะไม่มีความเสี่ยง ฉันมีแผนการที่ดีมาก เธอควรจะเชื่อคนที่มีประสบการณ์แบบฉัน เพราะฉันผ่านเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว หรืออาจจะบอกว่าฉันมีวิธีที่รู้ว่าจะได้ผลอย่างแน่นอน เธอแค่ต้องทำตามในสิ่งที่ฉันพูดแล้วทุกอย่างจะโอเคเอง ต่อมาข้อห้าคือทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีอำนาจในการดูแลสถานการณ์ เช่นบอกว่าถ้าเธอไม่เชื่อฟังฉัน เธออาจจะเสียโอกาสที่สำคัญในชีวิตไปก็ได้ ฉันเป็นคนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดในกลุ่มเรา เธอไม่ต้องคิดมาก แค่ให้เงินฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง เธอไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เชื่อมั่นในตัวฉัน แล้วทุกอย่างจะออกมาดีเอง นี่แหละค่ะคำพูดเหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าการให้เงินเขาเป็นการตัดสินใจที่มั่นคง ปลอดภัย และก็ทำให้คุณไม่กล้าปฏิเสธ เพราะว่าความเกรงใจ กลัวที่จะพลาดโอกาสที่เขานำเสนอ เขาจะใช้ความมั่นใจและก็ใช้ความเป็นผู้นำเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีทุกอย่างอยู่ในการควบคุม ต่อมาสีเหลืองนะคะ ถ้าคนสีเหลืองที่เป็นไซโคพาธต้องการหลอกเอาเงินของคุณ เขาจะใช้เสน่ห์ใช้ความสนุกสนานและก็คำพูดที่เป็นมิตร เพื่อให้คุณรู้สึกดีและก็สบายใจ เขาจะทำให้สถานการณ์ดูสบายๆ ไม่ซีเรียส และก็จะใช้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกสนิทสนมและก็ไว้ใจ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำพูดที่เขาอาจจะใช้กับเรานะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือการใช้คำพูดที่เป็นมิตร และก็สร้างความสบายใจ อย่างเช่น เขาอาจจะบอกว่าแค่ยืมนิดหน่อยเองเดี๋ยวก็คืน สบายๆนะอย่าคิดมาก หรืออาจจะบอกว่าเธอเป็นคนที่ใจดีอยู่แล้ว แค่ช่วยฉันครั้งนี้นะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ลืมบุญคุณเลย ต่อมาข้อสองก็คือเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญที่เขาไว้ใจที่สุดด้วยคำพูดที่ว่าเธอคือคนเดียวที่ฉันกล้าขอให้ช่วย เพราะฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่เข้าใจ หรือคำว่ามีแค่เธอที่ฉันไว้ใจจริงๆ ถ้าเธอช่วยฉัน ฉันจะขอบคุณเธอมากๆ ฉันไม่กล้าขอใครเลยนอกจากเธอ เพราะเธอคือคนที่พิเศษของฉันจริงๆ ต่อมาข้อสามก็คือทำให้เรื่องดูสนุกหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้จริงจังมาก ด้วยคำพูดที่ว่าเรามาช่วยกันสร้างความสำเร็จกันดีไหม เชื่อฉันสิ เธอจะไม่ผิดหวัง แล้วเราจะมีเรื่องดีๆเอาไว้เล่าทีหลังด้วยกันอย่างแน่นอน ต่อมาข้อสี่คือการใช้คำพูดอ่อนๆ หรือว่าพูดให้รู้สึกอยากช่วย อย่างเช่น นะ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 ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่มีน้ำใจ แบบนี้ค่ะหรือว่าอาจจะบอกว่าครั้งนี้แค่ครั้งเดียวเองนะฉันรู้ว่าเธอใจดีแล้วก็ไม่มีวันทิ้งเพื่อนอย่างฉันอย่างแน่นอนก็คือเป็นการพูดอ้อนๆเพื่อทำให้คนอื่นรู้สึกอยากช่วยนั่นเองต่อมาข้อที่ห้าก็คือทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นการช่วยเพื่อนที่เขาจะไม่มีวันลืมด้วยคำพูดที่ว่าจำไว้นะว่าเธอคือคนที่ช่วยฉันในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ฉันจะไม่มีวันลืมเธออย่างแน่นอนหรืออาจจะบอกว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเจอมาฉันรู้สึกโชคดีมากที่มีเพื่อนแบบเธอคำพูดเหล่านี้แหละค่ะทำให้คุณรู้สึกสนิทสนมและก็สบายใจในการช่วยเขาจะใช้เสน่ห์และก็จะใช้ความสนุกในการสร้างบรรยากาศที่ไม่กดดันทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นแค่การช่วยเหลือระหว่างเพื่อนและก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรทำให้คุณรู้สึกผูกพันและก็อยากจะช่วยโดยที่ไม่ได้ทันระวังตัวต่อมาสีเขียวนะคะถ้าคนสีเขียวที่เป็นไซโคพาธต้องการหลอกเอาเงินของคุณเขาจะใช้ความอ่อนโยนและก็ความใส่ใจเพื่อทำให้คุณรู้สึกเห็นใจและก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าการช่วยเหลือเขาเป็นสิ่งที่ควรทำคนสีเขียวมักจะใช้คำพูดที่ฟังดูอบอุ่นหรือว่าเต็มไปด้วยความเห็นใจเพื่อทำให้คุณยอมช่วยเหลืออย่างที่ไม่ทันระวังตัวและนี่ก็คือตัวอย่างคำพูดนะคะข้อหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเห็นใจและก็สงสารอย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยฉันลำบากมากจริงๆแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใครนอกจากเธอนะหรืออาจจะบอกว่าฉันไม่ได้อยากจะรบกวนเธอเลยแต่ตอนนี้ฉันไม่มีใครอื่นให้พึ่งพาแล้วฉันรู้สึกแย่มากเลยนะที่ต้องมาขอแบบนี้แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือกจริงๆต่อมาข้อสองก็คือการใช้ความรู้สึกผูกพันและก็ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเดียวที่เข้าใจคุณด้วยคำพูดที่ว่าเธอเป็นคนที่เข้าใจฉันที่สุดในชีวิตถ้าไม่มีเธอฉันก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเธอเป็นเหมือนกับครอบครัวของฉันไปแล้วฉันถึงกล้าขอความช่วยเหลือฉันไม่กล้าขอใครง่ายๆหรอกนะแต่เธอคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจต่อมาข้อสามก็คือการสัญญาว่าจะคืนให้หรือให้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นเพียงการช่วยชั่วคราวด้วยคำพูดที่ว่าแค่ยืมแป๊บเดียวเท่านั้นน่ะเดี๋ยวฉันก็คืนให้เร็วที่สุดฉันสัญญาถ้าเธอช่วยฉันตอนนี้นะฉันจะคืนเงินให้หมดแน่นอนขอแค่ผ่านช่วงนี้ไปก่อนต่อมาข้อสี่ก็คือการใช้คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าการช่วยเหลือเป็นการแสดงความห่วงใยอย่างเช่นคำพูดที่ว่าฉันรู้นะว่าเธอห่วงฉันแต่ตอนนี้ฉันลำบากมากจริงๆเธอพอที่จะช่วยฉันได้ไหมฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่ใจดีเธอคงจะไม่มีวันปล่อยให้คนที่เธอรักต้องเดือดร้อนหรอกใช่ไหมต่อมาข้อห้าคือการใช้ความใส่ใจในการสร้างความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณด้วยคำพูดที่ว่าฉันเคยช่วยเธอไว้ตอนนั้นน่ะจำได้หรือเปล่าฉันไม่ได้อยากจะรบกวนหรอกนะแค่ขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆในครั้งนี้เองหรืออาจจะบอกว่าฉันรู้ว่าเธอคงเหนื่อยแต่เธอคือคนที่สำคัญในชีวิตของฉันจริงๆครั้งนี้แค่ครั้งเดียวนะคือคำพูดเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกเห็นใจและเหมือนกับว่าการช่วยเหลือเขาเป็นสิ่งที่ควรทำคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าไม่ช่วยเขาก็จะเป็นการทอดทิ้งเขานั่นเองหรือว่าทำให้เขาลำบากทั้งที่จริงๆแล้วเขาแค่ใช้คำพูดเหล่านี้เพื่อสร้างความผูกพันทางอารมณ์แล้วก็ทำให้คุณยอมช่วยเหลือโดยที่ไม่ได้ทันสังเกตนั่นเองต่อมาคนแบบสุดท้ายนะคะก็คือสีน้ำเงินถ้าเกิดว่าสีน้ำเงินต้องการที่จะหลอกเอาเงินคุณเขามักจะใช้คำพูดที่มีเหตุผลและก็เน้นความรอบคอบเพื่อให้คุณรู้สึกว่าเป็นการลงทุนหรือว่าเป็นการใช้จ่ายที่คุ้มค่าและก็มีประโยชน์เขาจะทำให้คุณเชื่อว่าการให้เงินเขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตัวอย่างคำพูดที่เขาอาจจะใช้นะคะก็มีดังนี้ค่ะข้อที่หนึ่งคือการทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยด้วยคำพูดที่ว่า ฉันศึกษาเรื่องนี้มาดีแล้ว ถ้าเธอลงทุนกับฉันนะ รับรองว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน การใช้เงินกับเรื่องนี้จะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน ฉันคำนวณมาแล้วว่ามันคุ้มค่าที่สุด หรืออาจจะบอกว่าโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้าเธอลงเงินตอนนี้ผลตอบแทนจะดีมาก ข้อ สอง คือทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีข้อมูลแล้วก็มีความรู้มากกว่า ด้วยคำพูดที่ว่าฉันทำการบ้านมาเยอะ ฉันรู้หมดทุกขั้นตอน รับรองว่าเงินของเธอจะปลอดภัย หรืออาจจะพูดว่าเธออาจจะยังไม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ดีพอ แต่เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้ว่ามันได้ผลอย่างแน่นอน ข้อ สาม คือการใช้ความเห็นใจและก็สร้างความเร่งด่วนด้วยการพูดว่าฉันไม่ได้อยากจะรบกวนเธอหรอกนะ แต่ครั้งนี้มันจำเป็นจริงๆ เรามีเวลาตัดสินใจไม่มากนัก คำพูดเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และก็มีแผนที่ชัดเจน เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าการให้เงินเขานั้นปลอดภัย เป็นการช่วยเหลือที่จำเป็น หรือว่าเป็นการลงทุนที่มีผลดีในอนาคตนั่นเอง